รีวิว Ichiban Kuji Battle on Planet Namek นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Son Gohan นะครับรางวัล C ด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้าง เห็นไหมชุดนี้ก็จะมีคูรินด้วยนะครับผมกับโกฮังนะครับ แล้วก็มีพวกฟีดร่างสองร่างสามนะครับฟิเซอร์ นะครับ ด้านหลัง ด้านหนึ่งนะครับ ด้านบนรถแมวทองนะครับ กล่องจะไม่ใหญ่มากนะครับ ภายในกล่องนะครับผมก็จะ มีสองชิ้นส่วนนะครับ ก็เป็นตัว Son Gohan นะครับ แล้วก็เป็น ก้อนค้ำนะครับผมสองชิ้นนะไม่สามารถ ถอดหัวหรือลำตัวอะไรได้นะครับผม ตัวโกฮังจะมาในผมทรงสั้นนะครับผมถ้าจำได้ในภาคดาวนาแม็กนะครับ จีจี้คุณแม่ของเขาก็ทำการ ตัดผมให้ก่อนที่จะขึ้นมาบนดาวนาแม็กนะครับผม ทรงผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ สั้นๆ ประมาณนี้เนาะ อยู่ในรูปร่าง เพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จ แล้วก็ยืนแอคกับคูรินนะครับผมถ้าจำได้ประมาณนี้ ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับ การลงสีตัวนี้ จะเป็นการลงสีแบบพื้นๆเลย ไม่ได้มีการลงไฮไลท์อะไรเลยนะครับ ผมก็จะเป็นสีดำดำด้านเลยนะครับ ดำล้วนเลย ชุดเกราะเองก็เช่นเดียวกันนะครับผม สีแต่ละส่วนก็จะเป็นโทนเดียวเลย อย่างขาวก็ขาวไปเลย นะครับ ไม่ได้มีการลงเงาอะไรเนาะ นี่นะครับ ส่วนสูงตัวนี้ ตัวไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ สิบห้า เซนนะครับผม เป็นโกฮังร่างเด็กร่างแรกที่ทำออกมาในชุดของดาวนาแม็กนะครับ จริงๆโกฮังร่างเด็กเนี่ยทำออกมา สำหรับงานจับฉลากแล้วมีไม่กี่ตัวนะ ถ้าที่ผมนึกออกนะ ตัวผมสั้นก็มีตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอ่า last one นะครับของงานชุดเก่าเนาะ เดี๋ยวออกมาให้ชมนะครับ อ่าตัวนี้เป็น last one นะค่อนข้างหายากนะครับผม เป็นร่างผมสั้นนะที่ว่าร่างผมสั้น อืม แต่ร่างของดาวนาเมกเนี่ยเหมือนกับจะโตขึ้นมาหน่อยนึง นี่ อันนี้เหมือนกับกำลังตัวหนึ่งจะเป็นโกฮังตอนผมยาวนะครับแต่ว่าเป็นร่างเด็กนะ จะเป็นตัวนี้ อ่าร่างเด็กที่ทำออกมาน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผมนึกไม่ผิดนะอ่า สามตัวนี่แหละ อันนี้ร่างผมยาว ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์ก็น่าจะร่างนี้ก่อนผมยาวเนาะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้ แล้วก็ขึ้นไปบนดาวนาเมกก็จะเป็นตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Son Gohan รางวัลซีภาคชุดดาวนาเมกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe นะครับผมติดตามคลิปใหม่ๆนะครับติดตามได้ที่เพจ DB Toys Model เช่นเคยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ